แวน ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Bus Simulator Ultimate นะครับในช่วงรีวิวรถบัสอีกแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวรถบัส ที่อยู่กับผมมานานแล้วครับตั้งแต่เปิดเกมปี 62 นะผมก็ซื้อรุ่นแรกๆเลยนะครับก็คือ Mercedes-Benz Tourismo 17 RHD 2010 ครับผมคันนี้นะครับเคยเป็นรถที่ยาวที่สุดในเกมนี้นะฮะสมัยก่อนเนี่ยรถที่ยาวขนาดนี้นี่หายากมากเลยนะฮะนะคันนี้นะครับ power 422 นะฮะ แล้วก็ผู้โดยสารก็54คนครับนี่ความสบายระดับ3เลยนะกินน้ำมันก็แค่ 0.35 เองนะฮะประหยัดมากคันนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะฮะ โดยวันนี้นะครับเราจะเลือกวิ่งงานจากนครศรีธรรมราชบ้านผมนะครับไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันเลย นะครับผมสุราษฎร์ธานีนี่ทุกคนต้องนึกถึงใครเอ่ยนึกถึงพี่บูมโอพิเซทีวีนะฮะแกเป็นคนสุราษฎร์เนาะ ชอบแซวจริงๆเลยว่าผมเสียงเหมือนพี่บูมไม่รู้เสียงเหมือนตรงไหนที่คนใต้ ชอบแซวมันจังเลยพี่บูมไอดอลผมนะผมชอบพี่แกมากนะฮะ แกคงไม่ได้คลิปกูหรอก <laughs> โอเคครับ accept นะฮะแล้วก็เล่นเองเลยแล้วก็ มีตังชูชูชู เรามาดูกันเลยนะครับว่าคันที่เก่าและเก่าของผมเนี่ยยังสุดยอดเหมือนเดิมไหมนะฮะ โอ้ชิบหายฝนตก อ๋อหิมะตกเฮ้ยนครศรีหิมะตกอะโล ใจเย็นเลยน้อง ไปครับทุกคน อย่าลืมนะฮะเปิดไฟทุกอย่างนะ เปิด Wi-Fi อย่าลืมเปิดแอร์นะครับ ต้องเร่งแอร์สุดๆเลยเพราะว่ามันร้อนนะให้น้ำแข็งละลายนะ ต้องเร่งแอร์สุดๆเลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมปั่นน้ำฝนด้วยนะครับนะมีหิมะเกาะนะ อย่าลืมเปิด Wi-Fi ไม่มีเปิดห้องน้ำห้องน้ำไม่มีเปิดไฟทั้งหมดก่อนครับ ผมไม่ได้ซื้อนะฮะ <laughs> ครับเดี๋ยวไปกันเลย อุ้ยเสียงเครื่องยังดีเหมือนเดิมเลย ไปครับ ไหนรถจอดไหนอะนี่ โอเค
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
แล้วก็เปิดครับ เปิดประตูนะ
Please take your seats.
ตอนนี้เสียงหิมะโคตรดังเลยโอ้ย ต้องทำเวลาครับต้องทำเวลาด้วยนะ นี่ครับรถเนี่ยนะรถมันยาวมากนะฮะสมัยก่อนเนี่ยคือถนนมันเล็กอะ ถ้าทุกคนจำได้แมปเก่าคือเล็กมากนะฮะ ตั้งแต่เขายังไม่เอาแม
Let's get started.
ป truck มาทำนะฮะ
Drive safe.
map บัสเมื่อก่อนจะเป็น map ที่คลาสสิกมากเลยนะ ปิดประตูก่อนนะ ครับไปต่อเลยไป เครื่องเสียงคันนี้ผมว่าดีนะเครื่องคันนี้เสียงดีมาก นะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย100 กว่าโลครับผมนครสุราษฎร์นะฮะ นครสุราษฎร์ Tourismo นี้ก็เป็นรุ่นที่ใหญ่เหมือนกันนะฮะในบรรดา Mercedes-Benz นะ จะครับก็ ทุกคนจะสงสัยทำไมผมเงียบนะฮะง่วง คือตอนนี้ผมอัดคลิปประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว นะถ้าคลิปนี้เงียบก็ขออภัยนะเพราะเสียงหิมะมันก็ดังอยู่แล้วนะ ครับมันจะมีรถขนหิมะด้วยสาวว่า มันจะมีรถกวาดหิมะด้วยคน เดี๋ยวเราต้องไปเลาะด่านรถไฟอีก รถไฟมารถไฟมาทุกคนรถไฟมา หลีกรถไฟก่อนดีกว่านะ รถไฟชะอวดแน่นอน มาทางไหนวะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหไกลนานเกิน เดี๋ยวไปเลย ยังไม่ออกจากนครเลยเฮ้ย อ๋อไม่ได้ติดเน็ตนะฮะ ทุกคนอยากให้ผมรีวิวรถอะไรอีกนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ ช่วงนี้ผมจะรีวิวรถที่ผมมั่นใจก่อนแล้วกันรถคันไหนไม่มั่นใจก็ไม่ไปรีวิวก่อนนะ ช่วงนี้ผมคิดว่าเกม truck ในเกมบัสคนเล่นน้อยนะช่วงนี้ผมว่า เพราะว่า คนเขาใส่ skin ไม่ได้ส่วนใหญ่ Android ใส่ skin กันไม่ได้นะเขาก็เลยบ่นนะฮะก็ไปเล่นเกมอื่นกัน เดี๋ยวนะไม่เข้าใจ map อ๋อ ไม่เคยเห็นเกมบัสมีหิมะเลยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยบัสเนี่ยมากสุดแค่ฝนตกนะฮะทุกคนตอนนี้บัสมีหิมะด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการเลยนะ ครั้งแรกที่ผมขับนะตอนเนี้ย ที่มีหิมะ อ๋อ มีปั๊มด้วยปั๊มเชล ดอนสักแน่ๆตอนนี้น่าถึงดอนสักนะ ทางโค้งอย่างนี้ต้องแบบขนอมอำเภอขนอมแน่นอน ก็อย่างคันนี้ก็เร็วนะทุกคนนะเครื่องก็ไม่ได้ช้ามาก แต่เวลาขึ้นเนินความเร็วมันจะตกเห็นไหมทุกคนเวลาขึ้นเนินความเร็วมันตกเห็นไหม แต่ว่าถ้ามาโคโปโลนะครับขึ้นเนินยังไงความเร็วมันก็ไม่ตกครับมันก็120เหมือนเดิมนะฮะเครื่องแรงจริงนะมาโคโปโล ยิ่งรถแพงครับเครื่องก็ยิ่งแรงนะ บางทีรถแพงก็ไม่ใช่แรงหรอกนะฮะมันก็ ทำมาแค่เพื่อจุผู้โดยสารให้มากขึ้นนะฮะแล้วก็ขายแบรนด์มันด้วยคือ Mercedes-Benz นะครับ นะแบรนด์เขาคิดว่าเป็นรถเบนซ์ไงแพงๆนะครับเบนซ์ก็มีรถบัสนะฮะ นะเบนซ์ก็ทำหลายรุ่นเหมือนกัน ไหนว่า นี่บัตรแต่อินเดียจัดอะ อ๋อไม่ดังแล้ว เดี๋ยวเลี้ยวไหนวะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาคนเบรกอย่าลืมเบรก เกม นี้มันไม่มีเบรกฉุกเฉินเหรอ
Exit right.
มันต้องเบรกมืออย่างเดียวโอ้ โอเคเราจะขึ้น สะพานนะ รถมันยาวนะครับทุกคนต้องระวังเรื่องการเลี้ยวนะ หักขวาได้หักขวาเยอะสุดนะนั่นไงเรียบร้อยรถมันยาวนะฮะ รถยาวทางก็แคบแคบ ไป ถึงสุราษฎร์ธานีนะฮะ ไม่กี่โลเองใกล้มาก โอ้ย เดี๋ยวไม่ได้ดูล็อกรถเลยไหมอ่ะ นี่นอกรถนะครับประมาณนี้นะครับนี่ แวน โอ้ยแหลกแหลกแหลก ซิ่งสถานหิมะเลยคันนี้ หิมะก็ไม่กลัวมาดิ มันความจริงมันต้องมีล้อติดโซ่นะเหมือนเกมทักนะล้อมันติดโซ่ด้วย แมปอะไรวะ นี่สุราษฎร์มันใช้แมปอื่นนะเนี่ย ทำไมแมปสุราษฎร์ไม่ค่อยคุ้นเลย เอาเหี้ยสุราษฎร์นี่โรงแรมไดมอนด์ป่ะเนี่ยโรงแรมไดมอนด์ป่ะ วังใต้ว่าไดมอนด์เนี่ยโรงแรมวังใต้กับไดมอนด์นะฮะโรงแรมชื่อดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ ทำไมไม่ให้เราเลี้ยวนี้วะ เลี้ยวนี้เลยจบ ให้เราไปเลี้ยวนู่นโคตรไกลอ่ะ
You have reached your destination.
จอดไหนจ้าจอดไหนจ้า แต่ดีนะครับเกมนี้เวลาเข้าในอาคารอะไรหิมะจะหยุดนะไม่เหมือน Trucker เข้าในอาคารแล้วไม่หยุดด้วยหิมะ ยังจะอยู่ต่ออีกเหรอ โอเคครับไปเลย ลงอยู่แล้วจะเอาอินเทอร์เน็ตอะไรอีกนะ โอเคครับลงกันแล้วผู้โดยสาร ตอนนี้ครับถึงสุราษฎร์แล้วนะ โอ้ยครับทุกคนนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe พี่กันด้วยนะครับใครอยากให้รีวิวรถอะไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสวัสดีครับพี่เคิลก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับรอแรงกันหน่อย จากตายมาไกลตั้งใจสื่อไทยมาฝากรับรองว่าต้องร้อยมากเพราะเธอมาจากชัยยา หน่วยใหญ่ใบโต ไม่ได้